สวัสดีครับพบกันในรายการนะ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาแล้วเหมือนเดิม นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ นะ 9,900 เครื่องหน่วงเหลือเกิน99แชร์นะ เมื่อกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม นะ ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้กดแชร์ออกไปก่อนแซ่ อย่าลืม คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะสัญลักษณ์ของผมคือเสียงต้องดังหลายๆคนจะชอบขายบลูทูธให้ผมนะแต่ถ้าคนอยู่ใกล้ผมจะรู้ว่าเสียงผมมันกระหึ่มอยู่แล้วนะ นะคนที่อยู่ใกล้ๆจะรู้อยู่แล้วว่าเสียงกระหึ่มอยู่แล้วนะกดแชร์ออกไป นะ คนละ 9,000 นะ900 AA นะภาษาพม่าเนี่ยฮะ แฟน เขาจะติดต่อมาบ้างไหมคะเดี๋ยวดูให้ไม่ติดต่อมาครับ3วันนี้ครับ3วันนี้นะ3วันนี้ยังไม่ติดต่อกลับมา กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ
หลังมันอยู่นิ่ง
9,900 นะ99แชร์เพียงเท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถามนะเอาว่ากันตามตรงๆนะครับไพ่มันขึ้นเป็นดาบ3ดาบเสียบหัวใจไม่ได้ดังใจครับ3วันนี้เราดูแค่ราย3วันนะครับนะกดแชร์ออกไปเสก นะคนละ 9,999 แชร์ นะ โดยมีผมและท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม
อาจารย์เอาเพิ่งกินข้าวเสร็จ
อาจารย์โอเพิ่ง กินข้าวเสร็จนะ มาครับ
กำลังจะกินยา
กำลังจะกินยาต่อมาครับกดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และ ตามด้วยคำถาม นะถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่ครับ มอสชีวิตนี้เป็นยังไงบ้างครับผมดูแค่3วันนี้นะ เหมือนจะได้อะไรดีๆเข้ามานะมอสนะ3วันนี้นะ ไพ่บอกว่ามีอะไรดีๆอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามานะ3วันนี้นะผมไม่ได้ดูชีวิตนี้ผมดูแค่3วันนี้นะ กดแชร์ออกไป อย่าลืมแชร์นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ให้ตามด้วยซีแรน และตามด้วยคำถามนะ ขอกดแชร์ก่อนครับนะกดแชร์ก่อนนะ บอกให้กดแชร์ออกไปก่อนครับให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วผมถึงจะดูนะ ไม่มีผู้แชร์กันเลยนะเนี่ยเตยก็ไม่มีผู้แชร์28สิงหาก็ไม่มีผู้แชร์เอานุชละกันนุชมีผู้แชร์จริงเดือนนี้ผมดูแค่3วันครับนะ เดือนนี้ความรัก ผมดูแค่3วันนี้ความรักนะ จะชัดเจนไหมเอาแค่นี้ว่าชัดเจนไหมมันก็ได้ระดับหนึ่งแล้วครับไพ่มันดีนะ ชื่ออะไรนุชนะไพ่มันบอกว่าดีนะไพ่บอกว่าดี เขายึดมั่นถือมั่นคุณนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ ขอบคุณครับนะคุณนุชนะ กดแชร์ออกไปครับถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ในการถามกันไปเองครับนะ โน่นะมีผู้แชร์ โน่นะ ควรระวังเรื่องอะไรครับเดี๋ยวดูให้ ระวังมีเรื่องครับนะ ระวังมองหน้าคนแล้วมีเรื่องไพ่นักเลงขึ้นนะครับนะไพ่นักรบขึ้น นะแป้ง24ความสัมพันธ์กับพี่บูมจะไปทางทิศไหนไพ่บอกเป็นพระครับไพ่ไม่ค่อยดีครับพยายามพากันไปทำบุญทำทานหน่อยนะครับเสริมดวงเสริมราศี นะ เตย19รักเดี๋ยวดูให้เองแล้วกันว่าเป็นยังไงเหมือนเด็กๆครับยังไม่มีอะไรมั่นคงเลยนะ นะใครที่ไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ถามไปเองนะครับนะ ขอผู้แชร์ขึ้นมาครับนะเอาแชร์แล้วชื่อแชร์ เอา28สิงหา นะดูยังไงครับ เป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูให้ไพ่บอกระวังมีเรื่องครับไพ่มันบอกว่าระวังครับใจร้อนครับมีนักเลงเข้ามาหาให้ระวังนักเลงนะครับนะ นะ นะ อ่ะวา18ความรักอ่ะเดี๋ยวดูให้วา18ความรักสถานะไม่ดูให้ก็ถือว่า มีคนเข้ามาเรื่อยๆความรักดีมีเมตตามหานิยมเนื้อหอมนะเด็ก18นะครับนะ นะ นะเนื้อกำลังหอมนะว่าไพ่3ถ้วยนะ จะมีคนลุมเข้ามาเลยนะให้ระวังให้ดี นะ แสง28แฟนบอกเลิกเราเขาจะกลับมาคืนดีไหมเอาดูแค่นี้นะยังไม่กลับมาคืนดีครับ3วันนี้นะ มีอะไรผมดูหน้าไพ่ตรงๆอ่ะ นะดูได้ก็ดู
ดูเรื่องความรักเอาแบบสบายใจมากินถามไม่อั้น
อะไร คือมาข้างหลังดีกว่าครับถ้าใครอยากดูเรื่องความรักเอาแบบสบายใจมาแบบถามไม่อั้น ข้างหลังครับเพียง999บาทเท่านั้นนะผมอาจารย์ท็อปส่วนท่านอาจารย์โอเริ่มต้นที่คำถามละ100บาทนะครับกดแชร์ออกไป แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับสวัสดีครับชื่ออะไรภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกเมื่อกี้เจอก็เจอภาษาพม่าไปแล้วทีหนึ่ง เอเอ นะ <laughs> ทำไม เราเจอแต่ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ <coughs> บริจบุยนะ นะ เอาภาษาญี่ปุ่นชื่ออะไรมาว่ามากดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ตอนนี้เป็นเวลา8 นาทีแล้วนะครับอะไรนะ
ญี่ปุ่นแชร์แล้ว ญี่ปุ่นแชร์แล้วถามได้เลย
ญี่ปุ่นแชร์แล้วถามได้เลย นะ ชื่ออะไร ญี่ปุ่นนะ <laughs> เอามาครับกดแชร์ออกไปเร็ว คนละ 9,999 แชร์เซ เร็วนะ นะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ
ทำไมต้องเปิดสองไมค์
ตามนี้ครับคุณถามว่าอะไร คือ มันต้องเปิด2ใบครับถ้าอย่างนั้นผมดูแค่ให้ใบเดียวแล้วกันนะคุณจะไปทำงานที่ต่างประเทศเอาแบบผมดูให้ว่าคุณจะได้งานต่างประเทศหรือเปล่าแค่นั้นนะ3วันนี้มีโอกาสได้นะไพ่มันมีเกณฑ์เดินทางผมดูแค่เนี้ยนะจบตรงเนี้ย คือคุณจะถามงาน2งาน3งานผมไม่ตอบผมตอบแค่ว่าคุณถามว่าคุณจะไปหางานคุณจะได้งานไหมก็มันได้มีโอกาสได้ แค่นั้นแหละผมดูให้แค่เนี้ยนะ ถ้า2-3คำถามมันเยอะเกินมาข้างหลังดีกว่าครับนะกับผมอาจารย์ท็อปนะครับเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะกับท่านอาจารย์โอเริ่มต้นที่100 บาทนะเดี๋ยวเวลาผมมีน้อยแล้วนะจะถามก็รีบถาม อย่ารอให้ถึงสมัยหน้านะนะ เดี๋ยวพอรอถึงสมัยหน้าแล้วปรากฏว่าผมก็ไม่อยู่แล้วพอไม่อยู่มันคลิปมันก็จะแห้ง แห้งก็แปลว่าไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ก็แปลว่าไม่ได้ตอบนะกดแชร์ออกไปแซ่ น้อยเขาชอบหนู มากใช่ไหมผมดูแค่ว่าเขาชอบคุณไหมเอาแค่นี้นะไพ่บอกเป็นความรู้สึกแบบเด็กๆแต่พัฒนาความสัมพันธ์ได้ตอบได้เท่านี้นะ เป็นความรู้สึกที่แบบ นะแต่พัฒนาความสัมพันธ์ได้ ลูกชายล่ะนะไม่มีออยไม่มีผู้แชร์ก็คงไม่ตอบอะครับต้องมีผู้แชร์ก่อนครับต้องแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ กดแชร์ออกไปก่อนครับ อย่าลืมแซ่ คนละ 9,999 แชร์ ฮะ บอกให้แชร์ออกไป ถ้าไม่มีผู้แชร์มันก็ไม่ตอบเพราะว่าผิดกติกา นะสวัสดีครับนะเอาล่ะเวลาผมก็ใกล้หมดแล้วนะ เนี่ยถ้าไอ้เนี่ยผมไม่ถือไอ้นี่ไว้รับรองเละนะคำถามนะมันก็จะไม่มีใครพิมพ์บอกผู้แชร์กับใคร นะเอาละเวลาผมหมดละ นะหมดเวลาแล้วสำหรับรอบนี้เดี๋ยวไปรอบหน้าเจอกันนะสวัสดีครับ